When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow.
รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง นะคะ มีอัตราส่วน ของขนาดมุมทั้ง3เป็น3 ต่อ 4 ต่อ 2จงหาว่ามุมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นะคะ โตกว่ามุมที่มีขนาดเล็กที่สุดกี่องศา เดี๋ยวถามง่ายๆก่อนก็ได้ นะคะ เขาบอกให้นักเรียนหาอะไรคะ หามุมที่มีขนาดใหญ่ว่า โตกว่าขนาดเล็กที่สุดกี่องศาดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนคือหาอะไร หามุมอะไร มุมใหญ่ที่สุดกับ มุมเล็กที่สุด นะคะนักเรียนทราบแล้วว่าต้องหามุมใหญ่ที่สุดกับมุมเล็กที่สุด ตอนนี้จะหามุมใหญ่ที่สุดกับมุมเล็กที่สุดยังไง อันนี้เป็นรูปอะไร รูปสามเหลี่ยมนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องรูปสามเหลี่ยมยังไงบ้างเกี่ยวกับมุม เรียนมาตั้งแต่ประถมเลย เกี่ยวกับมุมของรูปสามเหลี่ยมมีความรู้ยังไงบ้าง รูปสามเหลี่ยมเป็นไงรูปสามเหลี่ยม มีด้านสามด้านมีมุมสามมุมแล้วไงอีก มันมีมุมกี่มุมนะคะสามมุม แล้วมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมยังไงบ้าง ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องมุมเลยเหรอคะ มันนักเรียนบอกว่ามุมสามมุมแล้วยังไงคะ แล้วไงคะ มุมภายในรูป สามเหลี่ยมเป็นไง มุมภายในรูปสามเหลี่ยมเป็นไง รวมกันได้ สามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยม อันนั้นมันสี่เหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมเท่าไหร่180 องศา ใช่ไหมคะ มุมในรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้180 องศาแต่อันนี้เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมีอัตราส่วนของขนาดของมุมทั้ง3เป็น3ต่อ4ต่อ2แต่ละมุมเนี่ยขนาดเท่ากันไหมคะ ไม่เท่าอันมุมนี้กี่ส่วน3ส่วนมุมนี้กี่ส่วน4ส่วนมุมนี้กี่ส่วน2ส่วนแสดงว่ามุมที่โตที่สุดกี่ส่วน4ส่วนมุมที่เล็กที่สุด2ส่วนแสดงว่านักเรียนต้องหาขนาดของมุมกี่ส่วน4ส่วนกับ2ส่วนแล้วนำมาลบกันแล้วจะทำไงล่ะ อันนี้อัตราส่วนของมุมกี่มุม3มุมอัตราส่วนของมุม3มุมทั้งหมดกี่ส่วน ทั้งหมดกี่ส่วน9ส่วน3บวก4เป็น7บวกอีก2เป็น9 9ส่วนกี่องศา180 องศาเพราะมันเป็นมุมภายในรูปสามเหลี่ยมอ่ะแล้วจะทำไงทำมาหลายข้อแล้วแบบเดียวกันเนี้ย แล้วไงนะคะ9ส่วน คิดเป็นขนาดของมุม180 องศาแล้วจะหาไงก่อน1ส่วนถูกต้องคิดเป็นขนาดของมุมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หากี่ส่วน3ส่วนหากี่ส่วน4ส่วนหากี่ส่วน2ส่วน3ส่วนต้องหาไหม ไม่ต้องเขาก็ต้องการมุมโตกับมุมเล็กจะหาได้ไหมได้ไม่หาได้ไหมก็ได้แต่จะหาได้ไหมก็ได้แล้วแต่นะคะ เอาเร็วค่ะได้ยังลองดู วิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนำมาเขียน โจทย์ให้อะไรมาอย่าลืมนะคะนำมาเขียนก่อนใครที่งงๆอ่ะ ใครงงๆโจทย์ให้อะไรมาเอามาเขียนก่อนเลย ก็อัตราส่วนขนาดของมุมทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมเป็น3ต่อ4ต่อ2แล้วทำไมต้องรวมล่ะทำไมต้องรวมส่วน เพราะว่ามันเป็นมุมภายในทั้งหมดของรูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่นะคะ180เพราะนั้นมุมภายในทั้งหมดก็ต้องอัตราส่วนทั้งหมด เราก็นำอัตราส่วนทั้งหมดมารวมกัน3ส่วนบวก4ส่วนบวก2ส่วนเท่ากับ9ส่วนเราก็บอกเลยว่า9ส่วนเนี้ยคิดเป็นขนาดของมุมภายใน180องศา นะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180องศา ครูนำจากที่นักเรียนวิเคราะห์เมื่อกี้นี้นะคะนักเรียนต้องหัดคิดวิเคราะห์พอคิดวิเคราะห์เสร็จแล้วนักเรียนก็นำมาเขียนเป็นบรรทัดบรรทัดนะคะเวลานำมาเขียนโจทย์ให้อะไรมานักเรียนก็นำมาเขียนก่อนแล้วนักเรียนก็นะคะเขียนตามที่นักเรียนวิเคราะห์มาว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ180องศาเพราะเราต้องการหาขนาดของมุมนะคะแล้วเราก็บอกไปว่า9ส่วนคิดเป็นมุม 180 องศาคิดกี่ส่วนล่ะ1ส่วน1ส่วนก็เอา9ไปหารเหมือนที่เมื่อกี้วิเคราะห์แล้วใช่ไหมคะเพราะนั้นได้มุม1ส่วนกี่องศา กี่องศา20เห็นไหมอันนี้นักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วแหละ ว่ามุมที่ใหญ่ที่สุดกี่องศาเอ่ย มุมที่ใหญ่ที่สุด เท่าไหร่คะ8เท่าไหร่คะ80 องศามุมที่เล็กที่สุด40 องศามุมใหญ่ที่สุดใหญ่กว่ามุมเล็กที่สุด กี่องศา <laughs> ยังไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องรีบตอบตอบให้ถูก มุมใหญ่เท่าไหร่คะ80มุมใหญ่ที่สุด80มุมเล็กที่สุด40ดังนั้นมันใหญ่กว่ากันเท่าไหร่คะ40ไม่ใช่60ไม่ต้องรีบพูด <laughs> ไม่มีคะแนนพูดเร็วแล้วผิดนะคะต้องคิดให้ถูกด้วยเห็นไหมทำได้แล้วยากไหม เราก็เขียนแบบอัตราส่วนที่เราเคยเขียนเลย นะว่าจะได้3ต่อ4ต่อ2เห็นไหมคะเราก็รู้แล้วว่า1ส่วนมัน20องศา3ส่วนเราก็3คูณเข้าไป4คูณเข้าไป2คูณเข้าไป3ส่วน4ส่วน2ส่วนเราก็จะได้60 80 100 60 80 40นะคะเขียนมาก็ได้เขียนเสร็จแล้วตรวจสอบว่ามันรวมกันมันได้180ไหมถ้าได้ถูกถ้าไม่ได้ถ้าเกินมันไงผิดถ้าน้อยกว่าก็ผิดเพราะ3มุมต้องรวมกันได้180มุมใหญ่ที่สุดคือ80องศา อัตราส่วนมันคือ4ส่วน มุมเล็กที่สุดคือ40องศามันคือ2ส่วนดังนั้นเราก็นำมุมใหญ่ตั้งลบด้วยมุมเล็ก เราก็จะได้เราก็ตอบเลย นะคะมุมใหญ่80องศามุมเล็ก40องศามุมใหญ่โตกว่ามุมเล็กก็เป็น80ลบด้วย40ก็เท่ากับ40ก็ตอบแค่นี้เอง ไปทำ การบ้านมา2ข้อ เห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นว่ามันคล้ายๆกันไหม คล้ายกันคล้ายตัวอย่างด้วยนะคะ คล้ายกันหมดเลยทำคล้ายๆกันวิธีการ วันนี้ทั้ง3ข้อนะคะ ทำแบบเรียนในหนังสือ2ข้อเมื่อกี้นี้ก็คือข้อที่4ข้อที่5ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวอย่างที่ครูให้เนี่ยวิธีการคล้ายกันหมดเลย นะคะงั้นการบ้านอีกข้อหนึ่งคือข้อที่6ก็คล้ายกันนะคะคิดว่าจะน่าทำได้ส่วนข้อที่7กับข้อที่8นะอาจจะใช้การคิดวิเคราะห์หน่อยหนึ่งด้วยนะคะลองไปดู เห็นไหมคะในระดับม.2 เนี่ยเราไม่ใช่คำนวณอย่างเดียวนะคะก็มีการวิเคราะห์บางทีข้อสอบก็ไม่ต้องคำนวณต้องวิเคราะห์นะหัดวิเคราะห์ ไปทำการบ้านให้เรียบร้อยวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ